สวัสดีหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องเด้อ พี่น้องชาวโตเกียวมิวสิกจ้า แฟนคลับของบอสบิ๊กนะจ้า มื้อนี้เนาะ เฮาสิเสนอ EP 45 ภังคี จบไปแล้วจ้า สวยงามมาก มาลัยล้นหลามค่ะ มาลัยรอบนี้เนาะ 1 ล้านกว่าบาทรวมกันเนาะ อุ้ย ข้อยนี่อ่อนซอนอีหลีจ้า แฮ่งได้แขกรับเชิญสุดพิเศษน้องหลิน ท่าขอนยางเนาะ น่าฮัก น่าฮักจ้ะน้องหลิน ข้อยก็เป็นแฟนคลับลาวเด้จ้า แฮ่งสุดปังเลยเนาะ EP นี้ แฮ่งเพิ่มสีสันพุ้นน่ะ แต่ละคนได้มาลัย โอ้ย ล้นคอ ข้อยนี่อ่อนซอนหลาย ปลื้มปิติกับทุกคนมากๆ จ้า EP นี้เกี่ยวกับพญานาคเนาะ เบิ่งระบบแสงสีเวทีเพิ่นขนลุกค่ะพี่น้อง คือจั่งเพิ่นอยู่ใต้บาดาลอีหลีนี่แหละ บรรยากาศแบบสุดยอดเลยค่ะ เฮ็ดได้คือเฮาชื่นชมเลยเด้อ ในเวทีแสงสีของเพิ่นเนาะ กับการแต่งตัวเนาะ สมัยก่อนสมัยโบราณจั่งซี้เนาะ และเฮาก็มักช่วงที่บอสบิ๊กร้องเพลงกับน้องหลินจ้า <laughs> น้องก็เก่งเนาะ ร้องจบเพลงเนาะ ผู้ใดฟังเข้าใจแน่เนาะ แต่น่าฮักจ้า ทุกคนน่าฮักเก่งหลายจ้ะ ขอชื่นชมเด้อจ้ะเด้อ FC เฒ่าอย่างข้อยชื่นชมหลายๆ ทุกคนแสดงเจ้าบทบาทมาก ปานนักแสดงในหนังใหญ่พุ้นเด้พี่น้อง แฮ่งครูเป็กกี้นี่เนาะ ลาวสุดยอดอีหลีจ้า ทั้งเขียนบท ทั้งกำกับการแสดงเนาะ สุดๆ เลย รอเบิ่งว่าแขกรับเชิญ EP หน้า EP 46 สิเป็นผู้ใด และตอนว่าชื่อตอนอะไร ติดตามเด้อ FC ทุกคนเอ้ย เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กและลูกๆ โตเกียวมิวสิก ลูกไก่น้อยทุกๆ คนเด้อจ้ะเด้อ น้องหลินท่าขอนยางเนาะ ลาวมากับไอ้เบ้นลาวเด้ กับหมู่คณะของลาวเนาะ น้องน่าฮักเด้ น้องเว้าฮู้เรื่องจ้า เว้าฮู้เรื่องทุกอย่างเนาะ ข้อยก็เบิ่งจนเดิกดื่นเนาะ เบิ่งกะ โอ้ น้องหลินลาวคงง่วงนอนนำเนาะ แต่ลาวก็สู้มากๆ เลยจ้า มาลัยล้นคอทุกคนค่ะ ดีใจนำทุกคนเนาะ รวมกับครูเป็กกี้นำค่ะ ขอชื่นชมครูเป็กกี้มากๆ เด้อ EP นี้เนาะ สวยงามมากค่ะ จบลงมาด้วย จบลงอย่างสวยงามค่ะ ประทับใจหลายๆ เนาะ เออ ข้อยลืมเว้าให้พวกเจ้าฟังเรื่องหนึ่งจ้า เรื่องฟู้ดซัพพอร์ตของแม่ฮักเนาะ ของแต่ละคน โอ้ย สุดยอดเลิศ ทุกเมนู ทุก EP อีหลีเด้อจ้าพี่น้อง แม่ฮัก บ้านฮัก FC ต่างๆ เพิ่นใส่ใจลูกๆ ของเพิ่นเด้อ